สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง นี่คือเก่าครับพามาดักหนูครับ ด้วยกับนี่ครับ กับวงเดือนหรือกับเกือกมาครับ กับแต่งครับ แล้วก็นี่วงดีครับ สนใจที่ต่อได้นะครับ เดี๋ยวตามผลงานให้ดูครับว่ามันดีไม่ดีครับวันนี้ เราชมครับพี่น้องไปครับ พี่น้องครับ ดูครับ คุยเรื่องครับ เจอแล้วครับ อุ้ยอยู่นี่ครับนี่รอยมุก เนี่ยเตียนติ๊บนี่ พี่น้องเนี่ย โอ้ทางไปนู่นครับนี่ ใส่ครับใส่ครับใส่ไปทางไหนดีใส่ตรงนี้เลยพี่น้องเอา ตรงนี้แหละ ทางเหมือนจะวิ่งออกมานี่นะครับ เขาจะใส่ครับ ครับพี่น้อง มาดูขุยนี่ครับ ผมเจอสองสามขุยติดกันครับนี่ มีแต่ตัวใหญ่ครับรักไว้ข้าง หน้าปากรูข้างๆครับ นี่ อันนึงครับ ใส่วงดีดไม่ได้ครับตรงนี้ นี่อันนึงครับพี่น้องนี่ครับนี่ ใส่วงดีดทางนี้ข้างบนนี่เหมือนวิ่งข้างบนครับ สองสองสามขุยติดกันครับตรงนี้ ดูจะโดนไหมครับพี่น้องมารุ่นด้วยกันครับ เอาเดินหาต่อครับ เชิงคือครับทางนี้มีหนูอยู่ครับ พี่น้องครับมาดูขวยนี่ครับ อู้ นี่ทางครับอู้ดูพี่น้องดูตีนมันด้วย ดูตีนมันด้วยพี่น้อง อู้ ตั้งครับตั้งครับนี่ ใหม่ๆครับนี่ไปทางนี้ครับมีครับทางนี้ นี่ขวยหนึ่งครับนี่ โอ้นี่พี่น้อง เห็นไหมนี่ ดูตัวตีนมันครับพี่น้อง ตั้งครับนี่ไงขออนุญาตดักก่อนครับ สวยสวยสวยครับสวย มารอรุ่นกันพรุ่งนี้ครับ มันจะมีตัวไหมครับ ตู้นี่หรือเปล่า มีหรือเปล่าพี่น้อง มีเล็กเลยนี่ อ๋อ นี่ครับรูนึงครับนี่ เออ นี่ก็ลอยหากินข้างรูนี่ นี่รูอยู่นี่หากินข้างนี้ครับ เออ สวยๆพี่น้องดังครับ
ให้ใส่เอา
พี่น้องครับ ดูขุยมันครับ อยู่ใต้กกตาลครับนู่นรูอยู่นู่น ดักไว้ตรงนี้ครับหนาบ ทางครับ
แล้วออกมานี่
ไหน
ถ้าฟังเน่าก็ดีขึ้นหัว
โอ้พี่น้องนี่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  นี่เด้อนี่เด้อ นี่ ออกมาทางนี้แล้วครับ ทางเดียวกันครับ นี่ไปทางนู้น
มีทาง
ทางใส่บวงเด้อ พี่น้องแสงครับนี่ สวัสดีครับยามเย็นครับพี่น้องวันนี้พระอาทิตย์ใกล้ตกดินครับ พามาดูพันอ่านดักครับตรงนี้ ผมก็ใกล้ดักจะหมดแล้วของผม แต่ดักไม่น่าหมดแล้ววันนี้ แล้วตรงไหน ผมไม่ได้ไปตรงนี้ อืม
ดูของคน
ดูข้างบนเนี่ย อืมโอ้นี่ไง คุยมันครับ
มันวิ่งมาทางนี้นะ
นี่คืออะไรเนี่ยดานไหมเนี่ย
บ้านเก่า
นี่นะ
อืม
เวลาเจอรูหนึ่งเนี่ยมันอยู่หลายตัวเลย ใกล้ๆกันนะ แต่รีบดักนะครับจะพาที่ไกลตกแล้วครับ พี่น้อง อันนี้พามาดู พานอันดักที่ไว้ครับ มาดูกันครับว่าอันดักไว้ยังไงครับ เอ้ยดูรูเถอะพี่น้อง เตียนตึ๊บว่ะโอ้อยู่กลางคัน คันบ่อก็เลยเนี่ย โอ้ หลุมใหญ่ครับนี่ สักรูนะสองรูแล้ววะนะรูบนรูหนึ่ง นี่รูล่างรูหนึ่งเปล่านี่พี่น้อง อืม สองรูพี่น้อง คือครับของฟานนี่อยู่ตรงนี้ น่าจะมีตัวอยู่ครับ พามาดูพันอันดักอันสุดท้ายครับพี่น้อง สุดท้ายก็น่าจะกลับบ้านแล้วครับหกโมงแล้วครับ หกโมงห้าโมงห้าสิบพอดีครับ ไหน
หากินรายการอย่าง
ทาง มันก็จะ รู้อยู่ตรงนี้เหรอวะอยากดู
หนึ่งเลยเหลืออีกอันหนึ่ง
ใส่หมดพอดีนะ เดี๋ยวผมหารู้ให้พระหน่อยนะครับ พี่น้องครับพา มายามกลางคืนครับ หลังแรกครับดู
ขนเต็มเลย
ขนติดเต็มกับเลยครับพี่น้องนี่ มองเห็นไหมพี่น้อง
อืม
นี่หลังแรกก็ มีอาการแล้วครับ เชิงคือครับ ไม่คืนเอาไว้ใหม่ไว้ใหม่ไว้ใหม่ครับตั้งใหม่ครับ คิดหอมไหมไหม
มาฉีดครับอันนี้มันหอมนี่ครับ
เข้าหลังหรือเปล่า
อืม ดี หน้าขาวหรอกอันนี้เอานี่โดนเลย
ไป
เรารุ่นเช้า
ดู เรารุ่นเช้าต่อไปครับ นี่ไปดูกันแล้วครับ พามาดูครับ หลังริมบ่อครับ
ยัง
ยังไง มันไม่ออกครับพี่น้อง หลังเมื่อกี้ออกไปครับ
ยัง
นี่ครับวางตรงนี้พี่น้องนี่ ส่งไฟส่องนี่ครับ ยังครับยัง เรารอรุ่นเช้าครับ นี่นะใช่ไหม
ไหน
ตอนนี้หลังนี่ใช่ไหม
บ้าอยู่นู้น นี่เลยรับตาเลยไม่โดน
พี่น้อง พามาดูครับกับแผนเออผนังนวกับหายครับ
โอ้ยมาดูนี่เลยเจอตัวแล้ว
ไหน
เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู
หลังจำคืนนับรอบแรกมา มาตอนเกือบจะสองทุ่มครับ
ไม่
เออ บาสผนันหมันนะครับ ลั่นฟาวสองหลังครับของผนัน มาโดนหลังนี่ครับเรียบร้อยเต็มเต็มการคอเลยครับ หนูใหญ่ก็เอาอยู่ครับกับนี่กับโมดิฟายครับนี่ มีขายครับ ทักเพจ Facebook มาเลยครับพี่น้อง
ผมจะแต่งตัวนี้ให้หน่อยกับเจ้าหน่อยนึง จะได้รันดีๆนี่
นี่ ไม่ใส่ไปทีเดียวครับ เผื่อมีตัวไม้โดนอีกตัวหนึ่ง ไปครับ เราไปชมมันต่อไปครับ ใส่เลาะป่านี่มีกี่อันเนี่ย เลาะป่ากี่อัน
มีสักสามมันหรอวะ
ถามมันเลย
น้ำเคียงหัวเขา
ตรงนี้นะ
ข้างหลังเลยข้างหลังเลยน้ำเคียงหัวเขา น้ำมาก
นี่ หมานครับตัวแรกพนัน ของมันลั่นฟาวสองหลังนะครับไม่ติดครับ เอาไปดูต่อไปครับพี่น้อง พี่น้องมาลุ้นของผมมานี่ครับ ไหนล่ะบ่วง อู้อู้มาเร็ว มาเร็ว มาเร็วพี่น้อง มาเร็วครับ เต็มแรกผมคือกันครับ ปาด ดู ดู มาเร็วมาเร็ว เก็บหนูครับใส่ไว้ที่เดิมครับ ดูครับพี่น้อง เจอแต้มแล้วครับตรงนี้พาหนานให้ผมดักครับ ชี้รูให้ผมดักเลยตรงนี้ อ้าว ตัวสวยครับพี่น้อง
สดเลย
อืม เรียบร้อยครับ จะดักไว้คืนก่อนครับ ผมสองแต้มนะครับ คืนนี้ครับ อ่าคืนเลยครับคืนเลยครับ เอา มาลุ้นกันต่อพี่น้องมาลุ้นด้วยกันครับ สองแต้มจะมีแต้มเพิ่มไหมครับลุ้นกันครับ นี่ตรงโซนนี้ครับข้างหน้านี่ อีกประมาณสองสามหลังครับตรงนี้ ผ่านได้รักครับ
มันอยู่ตรงคนชี้ทางให้นะ
พี่น้อง ของผมมีผลงานเลยเห็นอีกแล้วครับ ตัวที่สามครับคือคืนนี้เออ ไม่มีหนูน้อยจักตัวครับวันนี้มีหนูพุกใหญ่ครับ
เป็นไง
มีแล้ว
อืม
เออผมได้แต่หนูพุกใหญ่ครับวันนี้หมาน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 
มีต้นตาลอะไรดิ
เออนี่ต้นตาล
ใส่ไงนี่
ใส่ไว้เลยนี่
ไหน
นี่นี่
ผูกไว้ตรงไหนนี่
ผูกไว้ตรงนี้จะถอดออกนะ
ฮะอ้าวมัน นั่นไง อืมใส่ไปตรงนี้ไหมล่ะเนี่ย
ใส่ไว้นั่นไง
ตรงเนี้ย
เออ ใส่ไว้ตรงนั้นเลย แล้วตรงนี้อีกอันหนึ่งครับสองสามหลังครับนี่อันนี้ในบ่วงดีเลยเนี่ย คืออะไรนี่ เหมือนเดิมนะเหมือนเดิม ในนานนี่แหละวะนี่ จำไม่ได้ว่าใส่อะไรครับ เหมือนเดิมมั้งนี่ ยัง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  ก็มีใต้ต้นตาลครับให้รุ่นนี้ครับ เอ้า โอ้เหมือนเดิมพี่น้องนี่ ครับครับครับอยู่เหมือนเดิมครับ
นี่ใส่ไหม
เอาวิ่งมาคันนี้แล้ว เดี๋ยวไปดูกันต่อครับ ดูของพระอ่านครับพี่น้องทำไมกลับเป็นอย่างนี้ครับ ดูพี่น้องเออ
พลิกคว่ำ
ครับหงายท้องครับมันนี่ เอาขี้ตายไปกินครับ
กัดเชือกคว่ำ
ขาดในเชือก
อืม
เดี๋ยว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 ดีเอาขี้ไตเผื่อด้วยครับพี่น้อง ใส่ขึ้นครับ มาครับพี่น้องผ่านมีแต้มครับ ตีตื่นมาแล้วครับโอ้ยลูกหนูพุกน้อยครับ ลูกหนูพุกน้อยครับหลังได้เนี่ย ใส่ไว้คืนครับ
ว่าแล้วมันต้องเป็นหนูหน่อยแม่งเห็นรอยวิ่งรอยอะไรไปเลย
ตรงนี้หลังนึงก็ ใช่ ตรงนี้หลังนึงไง
ไม่จะไกลเลย
ไปไกลนู่นหลังนึงครับก็ ก็เสร็จแล้วครับยามค่อยกลับบ้านครับ นี่บ่วงผมครับคือเก่าครับ
ไปตรง
อืมใช่ไหม นี่ก็คือเก่าครับพี่น้อง ยังนะครับ
โอ้ยไกลไกลเขาเอง เนี่ยรอยมันวิ่งเต็มนี่เลย ว่าแล้วมันเป็นหนูหน่อย ลองแหวกแหวกปุ๊บเจอวิทองวิ่งมาเลยดิ
นี่ดิ เปิดไงก็เจอตรงนี้
อืมเดี๋ยวเปิดให้ดู มับนั่นเห็นไหมล่ะ เนี่ย อืม
แบบไปก็เจอทางวิ่งเป็นหนูน้อย ตรงนี้ คืนนี้ก็ได้แล้วครับ กี่ตัวนะห้าเนาะ ไปทางเนี่ย หาตัวหาเตรียมครับ คืนนี้ มารุ่นทีตอนเช้าครับ
สองหนึ่ง
ไหน ไหน
โอ้ยหนู นี่หนู
หนู หนูออกเลย เป็นไหนหรอ
อืมเห็นตัวได้กิน
หนูออกครับพี่น้อง
อืมคือไปนู่นหรอนู่นนู่นคือไปนู่นหรอ อืมเห็นไหม
ตัวน้อยนะ
หยบหยบอืม รุ่นเมื่อกี้นี่
อืม
แถวแถวไหนแถวหนึ่งนี่แหละ
นี่นะ
มันว่าบันไฟอ่ะ
สรุปผลคือครับพี่น้อง นี่ครับ เออ มีตัวใหญ่ครับไม่น้อยนี่ครับแต่ตัวนี่ ดู ดู ไม่น้อยครับน้อยตัวเดียวนี่ครับตอนนี้นี่ สรุปผลคือนะครับหาแต้มค่ำคืนนี่ ต่อรุ่นตอนเช้าทีครับพี่น้องว่าจะมีแต้มมีตัวเพิ่มไหมครับ เดี๋ยวเจอกันทีตอนเช้าพี่น้อง ครับ สวัสดียามเช้าพี่น้อง นี่อากาศหนาวครับที่โนนไทยครับ โนนไทยโคราชครับ พยายามหนูเช้าครับ อุ้ย น้ำค้างกันแรงแรงพี่น้อง อากาศกันแล้วหนาวครับ โนนไทยโคราชวันนี้ ไม่รู้ว่าที่อื่นจะหนาวยังครับพี่น้อง ลองคอมเมนต์มาบอกกันดาดูด้วยครับว่า ที่อื่นอากาศเป็นไงนะครับ ผมพยายามหนูตอนเช้าครับวันนี้ครับ รอรุ่นรอดูเลยครับ ไปพี่น้อง นะครับพี่น้อง ตอนเช้ายามหนูกลับจะหมดครับยังไม่เห็นหน้าหนูตัวครับ ไม่รู้เป็นอะไรครับ โอ้ ไม่ได้ยักตัวตอนเช้าเมื่อคืนก็ได้ไปห้าตัวครับมีตัวใหญ่ครับคืนนี้ นี่ก็ จะหมดกลับแล้วครับ อันนี้ก็ลอยติดเมื่อคืนครับหลังนี่ น้อง โอ้ย หนูหมดแล้วนี่หรือยังไง ไม่เห็นหน้าหนูตัวครับ รุ่นตอนเช้าก็ จะพาพี่น้องมารุ่นก็ไม่ได้เห็นเลยที่นี่ ครับก็จะหมดแล้วครับ ครับแต่ถ้ามีอาการหรือติดยังไงเดี๋ยวผม ถ่ายพี่น้องดูอีกทีครับ อืมจากตรงนี้ไม่ได้นี่ ไง อยู่ดีไหม อยู่ดีเหมือนเดิมพี่น้องนี่ครับนี่ เห็นไหม อยู่ดีเหมือนเดิมครับ เก็บกันครับ มาพี่น้อง เอ้ากลับหาย กลับหายครับตรงนี้ เอ้าไปไหนล่ะ เป็นเชือกนี่เชือก อ้าว อยู่นี่ จนจะเหยียบด้วยครับมองไม่เห็นครับมาแล้วครับตัวแรกกันเช้าครับ งามๆอีกแล้วตัวใหญ่อีกแล้วพี่น้องนี่ ตัวใหญ่อีกแล้วนี่ ใหญ่อีกแล้วนี่
เออคือ
ครับเต็มแรกมาแล้วครับ คิดว่าจะแห้วครับเมื่อคืนจัดไปห้าครับ เก็บมาครับ ไปพี่น้องพามาดูของพระอันครับ เต็มแรกกันครับตอนเช้าของพระอัน
ใส่ทอดใส่ทอด
นี่ เดี๋ยวหน่อยอะ
ทอด
ได้คนละแต้มตอนเช้าครับ เมื่อคืน รวมกันห้าครับตอนเช้าอีกสองเป็นเจ็ดครับวันนี้ เอาหมาหนึ่งครับวันนี้ คือครับ
ใส่อีกติดอีกตรงเนี้ยหนูหน่อยหลาย
อืม เอ๊ะด้านมัน
ได้ไหม
อืม มาสรุปผลงานกันพี่น้องสรุปผลงานครับ มาดูพี่น้อง ได้เจ็ดแต้มเจ็ดตัวครับ คือนะครับดูตัว ไม่มีตัวน้อยเลยครับ อืม ดู อืม ตัวน้อยตัวหนึ่ง แล้วก็ในถังตัวหนึ่งครับกำลังทำหนูอยู่ครับ ในถังครับ กำลังทำหนูครับตอนเช้า นี่ก็ผลงานรวมแต่เมื่อคืนนี้ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยครับเวลาทำคลิปมันก็จะแจ้งเตือนพี่น้องว่า ลงคลิปแล้วนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจเพจ Facebook เลยครับออกล่าตามฤดูกาลครับมี ครับ Modify ครับ เอบวงดีดขายครับ สนใจแล้วก็ทักมาเลยครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้องสวัสดีครับ